ครับ ทุกคนถามเข้ามานะว่าผงมหัศจรรย์ไตรโคเดอร์มาของเรานะครับสามารถ ขยายเชื้อหรือว่าผสมกับปุ๋ยได้หรือเปล่านะครับ จะตอบไปว่าผงไตรโคเดอร์มาของเรานะครับเป็นผงนะครับ สามารถ ไปผสมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับ ปุ๋ยที่หมักเสร็จนะครับเน้นนะครับปุ๋ยคอกที่เราหมักเสร็จนะครับหรือปุ๋ยอินทรีย์เม็ดก็ได้นะครับไปคลุกเคล้าใส่กันได้นะครับ อของเราก็เอามาพลิกปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ที่เราหมักนี่คือได้ได้แล้วนะครับคือหมักสำเร็จแล้วแต่เราอยากได้อ่า สี่คูณร้อยหรือแรงอ่าดีกรีสูงๆนะครับ เราก็เลยมาเพิ่มอ่า ผงมหัศจรรย์ไตรโคเดอร์มาหว่าน ผสมได้นะครับผงมหัศจรรย์ของไตรโคเดอร์มานะครับเพราะว่าเขาเป็นไอ จุลินทรีย์ดีนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราได้นะครับเชื้อโรคเชื้อราได้นะครับ ป้องกันเชื้อราในดินพูดง่ายๆเพื่อนๆแล้วก็หว่านไปอย่างนี้แล้วก็แล้วก็พลิกปุ๋ยไปเรื่อยนะครับปุ๋ยนี้คือหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้นะครับทีนี้เราก็จะมาหมักเชื้อไตรโคเดอร์มาต่อนะครับ พอเราโรยเสร็จนะครับแล้วก็ อ่า ตักขึ้นกองไว้เหมือนเดิมนะครับจะได้เอาผ้าคลุมไว้นะครับหมักไว้ต่อนะครับ เราจะเอาคุณภาพมีสองเด้งครับ ได้ทั้งแร่ธาตุอาหารได้ทั้ง เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ได้ทั้งจุลินทรีย์ อ่า ดีนักแลนะเพื่อนๆสามารถขยาย ได้เพิ่มนะครับ อ่า แต่ย้ำนะครับ ปุ๋ยหมัก ของเราต้องหมักได้ก่อนนะครับได้ใช้ได้ก่อนนะครับ หมักเสร็จแล้วก็เรามาพลิกปุ๋ยให้แห้งนะครับให้หมาดเพราะปุ๋ยเราเปียกนะครับ เพราะว่าไม่มีโรงเรือนนะครับพี่น้อง มันอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ถูกฝนนะครับมันก็เลยแฉะ เราก็เลยมาพลิกตากไว้วันหนึ่งนะครับ อ่าโรยไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่เราตักใส่แล้วก็โรยไปเรื่อยๆเพื่อให้มันเข้ากันนะครับ เราจะทำอย่างนี้ไปจนจนกว่าจะกองเสร็จนะครับ อ่าหลังจากที่เราพลิกปุ๋ยให้มันหมาดก่อนนะครับ เพราะว่ามัน หมักปุ๋ยที่แจ้งนะครับ หน้าฝนก็เลย แฉะนะครับ มาอยู่เท่านี้เสีย ครับเสร็จขั้นตอนเราก็ เอาผ้าคลุมนะครับใครมีผ้าคลุมก็คลุมไว้เลยนะครับ อ่า เราก็จะคลุมไว้อย่างนี้เลยนะครับ อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอ่ารอดูอ่าผลงานนะครับว่า เชื้อเขาจะเดินดีขนาดไหนนะครับ เรามาสังเกตดูเปิดดูที่หลังก็ อ่าถ้าเชื้อเดินดีก็จะมีสปอร์สีขาวๆนะครับเป็นใยนะครับ ขึ้น ถือว่าเป็นการใช้ได้เพราะว่าเรากระบวนการหมักของปุ๋ยของเราหมักไว้ นานแล้วจนจนเป็นปุ๋ยหมักแล้วนะครับ ปุ๋ยคอก กับปุ๋ยหมักให้แยกออกนะครับ ว่าปุ๋ยคอกหมายความว่าเราเอามาจากคอกใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้เกียจขี้ไก่นะครับ เรียกว่าปุ๋ยคอกนะครับพูดรวมๆนะครับ แต่ถ้าผ่านการกระบวนการ กระบวนการหมักเสร็จนะครับเขาเรียกว่าปุ๋ยหมักนะครับ กองนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ อ่าเราถึงเอามาคลุกกับอ่าผงอาจารย์ไตรโคเดอร์มาของเรานะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้คูณสองไปเลยนะครับ สี่คูณร้อยไปเลยนะครับ อ่าเร็วแรงนะครับเพราะว่าเราได้ทั้งปุ๋ยอ่า ได้ทั้งจุลินทรีย์ได้ทั้งป้องกันเชื้อราในดินนะครับ ในขั้นตอนเดียวเลยนะครับเวลาใส่นะครับขอบคุณครับที่รับชม